วัสดีครับอยู่กับแท็กนะครับแปดสี่ตัวนะครับ วันนี้เราจะมาผัดกะเพรานะครับ กะเพราหมูเนาะแบบคั่วแบบแห้งๆรสจัดๆไปเลยวันนี้ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ เออ ไปดูวัตถุดิบของเราเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับนี่ครับ หมูเราเลยนะครับ น่าอร่อยครับ เห็นนะ เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็สับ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 นะครับ สับให้เป็นชิ้นอย่างนี้เนาะหรือใครจะเป็นชิ้นหมูก็ได้นะครับ หรือใครจะสับอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะครับนี่ครับใบกะเพราเรานะครับ มาจากสวนสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่ครับ เด็ดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ อันนี้น้ำแข็งนะครับปกอย่างดี ไม่ต้องกลัวเหี่ยวครับนี่ครับน้ำมันใส่กระทะลงไปเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ตามด้วย พริกกับกระเทียมเราเลยนะครับ ตามพริกกับกระเทียมเนาะ ใส่ลงไปเลย ครับตามด้วยหมูเลยครับ ใส่หมูลงไปเลยครับ ครับใส่น้ำปลาลงไปเลย พอนี่ครับน้ำปลานะครับ เพราะว่าซอสหอยมันก็เค็มอยู่แล้วนะน้ำมันหอยเนาะ เราเอาแบบรสชาติแบบ ธรรมดาไปก่อน ครับซอสหอยนะครับน้ำมันหอย ไปอีก โอเค น้ำมันหอยใส่ลงไปเลย โอเคน้ำตาลนะครับน้ำตาลนิดนึงพอ โอ้ ครับน้ำตาลนะครับ โอเคครับผงชูรสนะครับ พอ ใส่ลงไปเลย ครับรสดีนะครับ โอเคนี่ครับรสดีครับ รสดีเป็นก้อนเนาะใส่ลงไปเลย ประมาณนี้ ครับ ซอสปรุงรสนะครับพอ นิดนึง เราในนี้เราใช้ไฟเตาถ่านนะครับอาจจะช้านิดนึงเนาะ โอเคคนไปเรื่อยๆ ให้มันเข้ากัน โอเคนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราตามด้วยใบกะเพราเลยนะครับ ครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวตามด้วยใบกะเพราเลยครับ โอเค ใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับ นี่ครับ หอมนะครับ หอมใบกะเพรา โอเค โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตักใส่จานเลยไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ครับ เดี๋ยวตักใส่จานเลยนะครับ ครับ ครับนี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ผัดกะเพราหมูนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ใครไม่ชอบพริกเนาะ ไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่แต่กระเทียมอย่างเดียวก็ได้ ใครไม่ชอบกระเทียมก็ไม่ต้องใส่เนาะ เอาง่ายๆสบายๆเลย ก็จะประมาณนี้ครับ เนาะ ง่ายๆเนาะ ผัดกะเพราหมูนะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย